มีทางด้านรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรภาสนะครับคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกลิกโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะบอกว่าในฐานะนักวิชาการจับตาการเมืองหลังเลือกตั้งเนี่ยอยากมีความหวังแล้วก็บอกว่าวิงวอนขอให้สวร่วมเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศโดยเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงสวเนี่ยครับคือบอกว่าต้องการที่จะให้สวนั้นเนี่ยร่วมโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี โดยบอกว่ากรณีพิธาเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยนะครับมีการบอกว่านายพิธานั้นเนี่ยนะครับ อา อาจจะทำผิดเนี่ยเรื่องของคดีต่างๆนั้นก็บอกว่ามันเป็นเพียงคำกล่าวหา ย่อมถือว่านายพิธานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์จึงเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญที่จะได้รับการลงมติให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อืม
นี่บอกว่าสวเนี่ยได้รับยกย่องให้เป็นผู้กล้าหาญมีจิตวิญญาณประชาธิปไตยเป็นอิสระจากระบบอุปถัมภ์ทั้งปวงครอบครัวของท่านจะได้รับการยอมรับนับถือจากสังคมนะซึ่งก็ถ้าอาจารย์เนี่ยนะครับยืนยันว่าสวนั้นเป็นผู้กล้าหาญมีจิตวิญญาณประชาธิปไตยมีอิสระเนี่ยนะครับก็เขาก็ควรที่จะต้องมีวิจารณญาณในการเลือกสเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยด้วยสติปัญญาของเขาโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีใครมาชี้นำ
อืม
เหมือนที่อาจารย์เนี่ยกำลังพยายามที่จะบอกให้เขาเลือกพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่นแหละ
อืม
นะฮะ
ทีนี้พอไป
ถ้า ถ้าอาจารย์เนี่ยบอกให้เขาเลือกเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้อิสระนะ
อืม
ใช่ไหม
อาจารย์ก็กำลังกดดันเขาเหมือนกัน
เอออาจารย์กำลังกดดันเขาอยู่นะ
อืมพอไปเราไปเช็คดูเสียงสวนะฮะตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเสียงเสียงสสก่อนคือตอนนี้ก้าวไกลกับแปดพรรคร่วมเนี่ยที่รวมกันแล้วเนี่ยจากสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยถ้าตัดอาจารย์วันนอร์ไปคนหนึ่งก็จะเหลือสามร้อยสิบเอ็ด
ครับ
แล้วก็ต้องการสวที่เข้ามาช่วยอีกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องหกสิบห้าคนนะครับหกสิบห้าคนขึ้นไปเพื่อให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาตอนนี้คนที่เปิดเผยชื่อออกมาแล้วบอกว่าจะโหวตให้กับพิธาแน่ๆเนี่ยเรานับได้เนี่ยมีอยู่สิบห้าคน แล้วก็มีสวกลุ่มที่บอกว่าจะไม่โหวตให้กับนายพิธานะครับเพราะว่าเรื่องที่จะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่แหละอันนี้รวมแล้วเนี่ยมียี่สิบเอ็ดคนที่บอกว่าไม่โหวตแน่ๆนะครับส่วนกลุ่มที่บอกว่าขอดูหน้างานก่อนยังไม่ตัดสินใจก็มีอยู่ประมาณสองท่านด้วยกัน
ก็
ก็คือตอนนี้ที่เราเช็คเนี่ยมันมันก็ยังไม่ถึงหกสิบสี่ หกสิบห้าเสียงอย่างที่ก้าวไกลต้องการนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยทางด้านคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติก็โพสต์เฟซบุ๊กเรียกหาจิตสำนึกบอกว่าใกล้วันเลือกนายกในรัฐสภาเสียงจากพรรคการเมืองอ้างว่าเสียงสวพอให้การสนับสนุนจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่มีข่าวลือเข้าหูว่ามีรถขนกล้วยคว่ำแถวหน้าสภาขอให้เป็นข่าวปลอมคนแถวนั้นไม่ได้มาจากลพบุรีไม่กินกล้วยสาธุ
อุ้ย
นี่
อืม
นะก็คือหมายความว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการแจกกล้วยกันเหรอหน้าสภาเนี่ย
อืม
คุณนันทิวัฒน์ก็บอกว่าสสสวถ้ารักชาติรักสถาบันจริงนั้นเนี่ยนะครับก็อย่าทำตัวไร้เดียงสาหลับหูหลับตาเดินลงเหวทั้งที่มีคนเตือนแล้ว
อืม
รอดูแล้วกันว่าตกลงเนี่ยจะยังไงนะครับ
ครับ จากกรณีที่สวเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ยนะครับพร้อมกับพวกเนี่ยที่ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมให้กับกกต.กรณีที่ให้ตรวจสอบนายพิธาว่าถือครองหุ้นสื่อเนี่ยนะครับล่าสุดก็มีประเด็นใหม่เพิ่มขึ้นเพราะว่านายภัทรพงศ์สุภาอักษรหรือว่าทนายอั๋นเนี่ยไปยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูฮัมหมัดนอมทานะครับเพื่อให้ตรวจสอบนายเสรีสุวรรณสุวรรณภานนท์สวนะครับว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบสามหรือไม่นะครับที่ไม่ให้สวเนี่ยโดดมาเล่นการเมืองฝักใฝ่ในการเมืองและมันจะส่งผลทำให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็คือพ้นสมาชิกภาพการเป็นสวหรือไม่อันนี้เขาไปยื่นตรวจสอบ
ครับซึ่งทางด้านคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาเองนั้นเนี่ยครับก็กำลังจะมีการนัดถกเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีก็จะมีการนัดประชุมกันในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเป็นคณะกรรมการประสานงานวุฒิสภาหรือว่าวิปวุฒิสภารวมถึงตัวแทนพรรคการเมืองเพื่อทำความเข้าใจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ สิบสาม นี้ด้วย
ครับพูดถึงเรื่องจุดยืนการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าว TOP NEWS ของเราคุณแซคธาราวุฒิเนี่ยไปพบกับสสของประชาธิปัตย์สองท่านนะครับคือนายสรรเพชรบุญญามณีสสสงขลาเขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็นายศักดิ์สิทธิ์ขาวทองหรือว่าคุณสิงโตนะครับสสสงขลาเขตเก้าพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันนะฮะก็ให้ความคิดเห็นตรงกันเลยว่า จะค้านการแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็ประกาศจุดยืนว่าไม่เอาด้วยแน่นอนเพราะถือว่าเป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงครับ
ผมนะครับ
ผมได้แสดงจุดยืน ชัดเจนนะครับว่า เป็นไปในแนวทางของอุดมการณ์พรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็เป็นอุดมการณ์ทางการเมืองของผมคือเรายึดมั่นที่จะไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับผมถือว่าสถาบันของชาติสถาบันหลักที่พวกเราสักการะแล้วก็เคารพนับถือเนี่ยควรจะอยู่เหนือความขัดแย้งทางการเมืองนะครับผมคิดว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับในตัวบทกฎหมายเองนะครับหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายเองนะครับผมคิดว่าถ้าคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ รู้หน้าที่ของตัวเองนะครับรู้บทบาทของตัวเองภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับทุกคนก็คือมี มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับแล้วก็เหมือนกับประเทศอธิปไตยนะครับประชาธิปไตยนานาชาติสากลนะครับที่เขาต้องมีกฎหมายเพื่อปกป้อง ประมุขของประเทศนั้นๆนะครับเพราะผมเองก็เชื่อว่านะครับประเทศไทยเรามีระบบนะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับ มาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าก็เป็นควรที่จะรักษาไว้
สำหรับส่วนตัวผมนะครับและพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราไม่เห็นด้วยนะครับในการที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะว่า สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสถาบันนะครับเป็นสิ่งที่เราเคารพและเทิดทูนนะครับตั้งแต่ สมัยไหนมาโดยตลอดนะครับก็เลยอยากจะฝากไปถึงทุกๆท่านนะครับ ว่าสำหรับส่วนตัวผมแล้วเรามีความเคารพและเราจะไม่แตะนะครับในมาตรานี้แม้แต่ข้อเดียวครับด้วยการที่เป็นมารยาทและการปลูกฝังนะครับการที่เราถูกสอนมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราเคารพและการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะฝากถึงทุกๆท่านนะครับ ว่าสิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้เคารพเหมือนเดิมเทิดทูนเหมือนเดิมนะครับมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าบรรพบุรุษเราอะครับ เราชอบอะไรเราศรัทธาอะไรเรานับถืออะไรเป็นสิ่งที่เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ควรที่จะไปทำลายไม่ควรที่จะไปแก้ไขในสิ่งที่มันดีอยู่แล้ว
นี่ฮะก็บอกว่ามันไม่ควรจะไปทำลายไม่ควรจะไปแก้ไขในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วในขณะที่คุณสรรเพชรเนี่ยพูดได้ดีมากนะคุณสรรเพชรบอกว่าทั้งตัวบทกฎหมายทั้งการบังคับใช้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันไม่ได้เกิดปัญหาใดๆเลยไม่ได้มีการไปกลั่นแกล้งใครๆเลย
อืม อืม
นะครับคือ คนทั้งประเทศเนี่ยถามว่าเท่าไหร่เกือบเจ็ดสิบล้านคนใช่ไหมฮะ
อืม อืม
มีกี่คนที่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วเราต้องไปดูว่าพฤติกรรมคนที่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเนี่ยมีพฤติกรรมอะไร
อืม
เหมือนกับคนปกติทั่วไปเขาหรือเปล่าที่ไปทำอ่ะถึงโดนคดี
อืม ก็เนี่ย ก็พรรคก้าวไกลแทนที่จะไปบอก เอฟ ซี ตัวเองว่าให้เลิกยุ่งให้เลิกจับจ้วงสถาบันให้เลิกยุ่งกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แต่กลับจะเดินหน้าบอกว่าขอแก้หนึ่งหนึ่งสองเพื่อให้สถาบันมั่นคงสถาพร
ครับ
ก็ย้อนแย้งกันอยู่นะฮะ
พักกันก่อนสัก